ไม่ควรเลือกเรื่องของการแก้ไขส่วนการกระทำในมุมอื่นที่เป็นการยกเลิกด้วยกันก็เป็นเพียงแค่คำเพื่อใช้ในการหาเสียงอย่างเงี้ยมันฟังขึ้นไหม
จุดยืนตัดถ้ามุมมองฟังมันคิดตามสู่ปัญญาธรรม
คือจริงๆแล้วเนี่ย การหาเสียงใดๆเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นการแสดงเจตนารมณ์มีคำพูดมีการกระทำเพราะฉะนั้นถ้ามันจะหาเสียงแล้วมันทำให้ถูกนำไปสู่การเป็นหลักฐานทำให้เห็นว่าคุณกำลังเข้าสู่กระบวนการที่จะ เซาะ เอ่อเซาะก่อนบ่อนทำลายอะไรก็ว่าแบบนี้นะครับอันนี้มันก็ไม่มีสิทธิปฏิเสธแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นคือการหาเสียงเนี่ย
ก่อน
จะเห็นได้ว่าเขาก็หาเสียงกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวังก็คือไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ
อืม
เมื่อถ้ามันทำผิดกฎหมายไปแล้วเนี่ยคุณจะมาอ้างว่าผมไม่มีเจตนาก็มันก็คุณก็อ้างได้ครับแต่ว่าหลักฐานมันชัดมันก็คงอ้างอ้างต่อไปไม่ได้หรอกนะครับ
ซึ่งในเรื่องนี้
คืออ้างได้แต่ไม่มีใครฟังครับ
ก็ เนี่ยเป็นคนพูดในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเองปฏิเสธไม่ได้ว่าว่าตัวคุณพิธาเป็นผู้พูดแต่ว่ามันจะส่งผลกระทบไปถึงการยุบพรรคก้าวไกลไหมถ้าสมมุติผมผมเนี่ย มีจุดยืนในมุมของความสนับสนุนพรรคก้าวไกลผมบอกว่าอันนั้นคุณพิธาพูดเองไม่เกี่ยวกับพรรคเพราะไม่มีมติพรรคในเรื่องนี้
อ๋อเขาเป็นหัวหน้าพรรคเขาเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้ครับคือเวลาเขาพูดเนี่ยคนมันสวมหมวกอยู่แล้วครับคือมนุษย์เนี่ยเวลามันออกไปทำเนี่ยคือแล้วเขาตอนนั้นเนี่ยเขามีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อ่า อืม
ถ้าเขาไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาต้องรู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรค ใช่ไหมครับถ้าเขาเป็นแค่ลูกพรรคอ่ามันก็จะแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ทุกคนรู้เขารู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นการมีพูดง่ายคือการมีโรนะมีบทบาทนะครับมีหมวกนะครับมันก็หมายถึงว่าเวลาพูดอะไรเนี่ยมันก็ represent สิ่งที่เขาพูดในนามของพรรคด้วย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้
อ่าผมพูด พูด ไกลนี่นะผมยกย้อนย้อนกลับไปในเคสของคุณหมอชลน่านคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่มีมติพรรคเรื่องของการไปร่วมหรือไปจับมือกับพรรคอื่นๆจำได้ที่มันเป็นเคสที่มันเกี่ยวข้องกันว่าเขาในฐานะหัวหน้าพรรคแต่ไม่มีมติพรรคอ่ะผมเอาเนี่ยย้อนกลับไปในพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวไกลก็ไม่เคยมีมติในการออกไปแก้ไขนอกรัฐสภา
อืม ครับ เข้าใจ ถ้าถ้าจะเอาแบบนั้นจริงๆเนี่ยคนในพรรคต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณไปทำเองนะ
อ่า
ผมไม่รู้นะผมไม่รู้คือถ้าสมมุติคนในพรรคก็เห็นทุกคนก็เห็นแล้วก็เงียบอันนี้คุณจะมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้
อืม กฎหมายปิดปากนั้นอ่ะ
เพราะว่า อืมเขาถือว่าเขาเป็นเอาอย่างที่บอกอะทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าตอนนั้นพิธาเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหม
ใช่
หรืออย่างกรณีชลน่านเนี่ยนะฮะทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่ามันค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงคือชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้มีอำนาจ นะครับคืออันนี้พูดกันข้อเท็จจริงก็คือชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคที่แบบไม่ได้มีอำนาจใดๆในการที่จะบริหารจัดการพรรคนะครับก็เป็นเป็นแค่โดยนิตินัยเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยที่เรามองว่าเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นโดยหลักนิตินัยไม่ได้เป็นโดยพฤตินัย ครับอืมเพราะฉะนั้นกลับมาเรื่องพิธาเนี่ยคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นพิธาเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
ทุกคนนอกจากคนในพรรคจะรู้คนในสังคมก็รู้แล้วเวลาเขาไปข้างนอกเนี่ย เขาก็บอกว่าเขามาในพูดง่ายๆคือในนามพรรคเพื่อไทยอ่ะนึกออกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่มันกลายเป็นสลากที่มันติดอยู่บนตัวเขาอยู่แล้วเนี่ยไอ้
อืม
label เนี่ยนะครับไอ้ไอ้ตัว label เนี่ยมันเป็นตัวติดอยู่แล้วว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็สิ่งเนี้ยจริงๆผมจำได้ว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเขาก็เคยถามเรื่องเนี้ยแต่เขาถามกับธนาธร
ใช่
ว่าเขาถามธนาธรว่าตกลงเอายังไงอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมครับ
อืม
กรณีที่เอ่อเอาสติ๊กเกอร์มาติดเนี่ยนะครับและไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นการที่พูดง่ายคือมันเขียนว่ายกเลิก
ไอ้เรื่องเนี้ยที่ขึ้นอยู่บนเวทีเพียงแค่พูดแค่คำเดียวว่าไปยกเลิกด้วยกันเนี่ยมันถึงขั้นขนาดจะยุบพรรคเลยเหรอ
ครับ อืม อ๋อไม่
มันการการเมืองหรือเปล่า
จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันต้องไปดูวันนั้นถ้าจำได้ที่ศาลรัฐธรรมนูญยกขึ้นมาเป็นข้อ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 นะครับ เอ่อผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณหาคุณผู้ฟังไปหาดูเองก็คงไม่ยากแล้วนะครับไปดูที่ศาลรัฐธรรมนูญเอ่อมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเขียนมาเป็นข้อแล้วก็หยิบประเด็นมาตั้งแต่เหตุการณ์หนึ่งสองสามสี่ห้านึกออกไหมครับ
อืม
มันจึงนำไปสู่ข้อสรุปสุดท้ายคือมันไม่ได้เอาแค่เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียว
อืม นี่อาจารย์อยู่
นะครับ
ภาพประกอบรูปธงธง
อืม คุณคิดว่าเนี่ย ครับ
เนี่ยก็มาแปะยกเลิกตามเขาก็เพื่อรักษามารยาทเดี๋ยวคนที่เขาขึ้นมาเขาจะเสียหน้าเห็นคนเยอะๆแล้วจะไป
ครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้า
แปะยกเลิกนี่นี่เขาแปะยกเลิกนี่
ไม่เห็นถ้าไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องบอกเฮ้ยผมไม่เห็นด้วยครับ นึกออกไหมครับไม่เห็นด้วยครับ เออคือการที่อีกฝั่งหนึ่งมาเสนอให้ทำแบบนี้แล้วคุณก็ไม่คัดค้านเนี่ยจะมาบอกว่าโดยมารยาทมันก็พูดได้โดยมารยาทแต่ถามว่าแต่มันก็ตีความได้ว่าคุณก็เห็นด้วยกับเขา
อ่า
ใช่ไหมครับเออมันจะมาบอกว่าก็ผมก็ทำไปงั้นนะผมก็เบลอๆทำไปโอเคถ้าสมมุติงี้สิครับถ้าสมมติวันหนึ่งเข้ามาเวทีนี้อ่ะเขาบอกว่ายกเลิกไปอีกเวทีนึงเขาบอกว่าไม่ยกเลิกอย่างเงี้ยผมว่ามันจะสวิงไปสวิงมาเนี่ยมันยังไปพูดได้ว่าเอออันนั้นผมเล่นละครผมหาเสียงพอดีว่ากลุ่มนี้เขาต้องการยกเลิกผมก็ยกเลิกอีกกลุ่มนี้เขาไม่ต้องการยกเลิกผมก็
อ่า อ่า
ไม่ยกเลิกอะไรประมาณเนี้ยคือถ้ามันเจอแบบนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยผมว่าศาลเริ่มจะงงแล้วตกลงจะเอาไงแน่ใช่ไหมครับแต่นี่มันวิ่งมาแบบนี้ตลอดนะฮะมันวิ่งมาแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้นมันอันนี้มันคือแค่หนึ่ง evidence หนึ่งสถานการณ์ที่มันเอามาเป็นเครื่องยืนยันเท่านั้นเองนะครับ
งั้นผมถามต่อ
มันมีอื่นๆอีกอีกเยอะ
ผมถามต่อว่าจริงๆในมุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งส่วนของของการมองในเชิงของการปกครองมองในมุมเชิงของของข้อกฎหมายกฎหมายไม่อาจจะผิดอะแต่ว่าถ้ายิ่งยุบก็ยิ่งโตนะมันก็ไม่สามารถจะไปปิดกั้นแนวคิดนิยมของพรรคก้าวไกลได้เนี่ยการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยถ้ามีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายเหมือนกรณีของการยุบพรรคอนาคตใหม่ไหมมันต้องคิดเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
ครับ อืม ก็ถามผมนะคือจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินคดีใดๆเนี่ยถ้าหลักฐานมันชัดเนี่ย มันก็ต้องตัดสินไปตามนั้นนะครับส่วนมันจะเกิดความวุ่นวายอะไรหรือไม่เนี่ยสมมติเราตัดสินบอกว่า นายกอไก่เนี่ยเราตัดสินว่าคนเนี่ยไป ข่มขืน
อืม
เอ่อคนคนนี้แล้วเสร็จแล้วนายกอไก่เนี่ยเป็นลูกของคนมีอิทธิพล ใช่ไหมครับเอ่อ
อืม
ถามว่าถ้าศาลบอกว่าเฮ้ยถ้าไปตัดสินให้ลูกคนมีอิทธิพลมันติดคุกเนี่ยนะในฐานะข่มขืนหรือว่าในข้อหาข่มขืนเนี่ยเดี๋ยวพ่อมันส่งคนมาถล่มอะไรประมาณเนี้ยผมว่าอันนี้ก็ไม่ได้อะศาลก็ไม่ควรจะคิดแบบนั้นคือศาลเนี่ยแน่นอนทุกคนก็กลัวตายอะผมเข้าใจนะครับแต่ว่ามันต้องยึดหลักข้อเท็จจริงกับความถูกต้องไว้ก่อนนะครับซึ่งมันเป็นหลักเออเป็นหลักที่ต้องใช้ว่าเป็นหลักนิติรัฐนะครับที่ต้องต้องยึดหลักนิติเพื่อจะดูแลรัฐให้ได้
อืม อืม อืม
สองสิ่งมาปะทะ มุมมอง สุดแสบดังเวทีประลองความคิด ฟังมันคิดตามต่างฝ่ายต่างจุดยืนแน่วแล้วแน่ในใจ พร้อมแลกเปลี่ยนตอบกันมันเต็มไปด้วยไฟ จุดยืนอย่าเพียงสายตา ร้อนในทุกประเด็นสองฝ่ายปะทะ โต้เถียงกันดังไฟแต่บนพื้นฐานหลักธรรมและความจริงนำพาความคิดสู่จุดบรรจบปัญญาประชาชน ความคิดแม่ต่างแต่เป้าหมายเดียวกันมุ่งหาจุดร่วม บนพื้นฐานความถูกต้องยึดมั่นในหลักคุณธรรม ศีลธรรม ปัญญา ส่วนรวม ยืนหยัดบนความดี จุดยืนอย่าเพียงสายตา ร้อนในทุกประเด็นสองฝ่ายปะทะ โต้เถียงกันดังไฟแต่บนพื้นฐานหลักธรรมและความจริงนำพาความคิดตกเพื่อเกิดปัญญาประชาชน ต่างมุมมองไม่ใช่ความขัดแย้งแต่เป็นโอกาสแลกเปลี่ยน เรียนรู้จากความหลากหลายนำพา สู่สังคมประชาธิปไตยงดงามยั่งยืนจุดยืนอย่าเพียงสายตา ร้อนในทุกประเด็นสองฝ่ายปะทะ โต้เถียงกันดังไฟแต่บนพื้นฐานหลักธรรมและความจริงนำพาความคิดตกเพื่อเกิดปัญญาประชาชนมันคงเป็นราชาสว่างใส ชาติรุ่งเรืองพ้นพาตราไทยงามล้ำค่าน่าชื่นใจ ให้ทุกคนร่วมสร้างสังคมที่ร่มเย็นบนบนพื้นไทย